เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านได้ติดตามตัวเลขของการติดเชื้อ
วันนี้ของทั่วโลกก็แตะไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบแปด
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่า สี่พัน คน
ลพบุรีเนี่ยพบผู้ป่วยติดเชื้อหนึ่งรายเป็นสาว พี อาร์ สถานบันเทิงย่านทองหล่อเห็นไหมฮะ
ก็อันดับของประเทศไทยณวันนี้ก็อยู่ที่อันดับที่ แปดสิบสี่ นะครับ
Facebook ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีโพสต์ข้อความแจ้งไทม์ไลน์ออกมาแล้วนะครับ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรกของจังหวัดเป็นหญิงไทยอายุ สามสิบสอง ปี
นี่แหละฮะเราให้ความสำคัญกับคลัสเตอร์ของทองหล่อพอสมควรเพราะว่าตอนนี้กระจายไปค่อนข้างเยอะทีเดียว
คณะกรรมการขับเคลื่อนงานกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลพบุรี การขับเคลื่อนงานสวัสดิการชุมชนจังหวัดลพบุรีภายใต้สถานการณ์โควิด จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ประเทศไทยต้องเผชิญหน้ากับปัญหาด้านสุขภาพของคนในประเทศอย่างต่อเนื่องจนมาถึงปัญหาด้านเศรษฐกิจรายได้คนว่างงานทั่วทั้งประเทศ เกิดผลกระทบเป็นลูกระนาดจนมาถึงชุมชนรากหญ้า คนยากจน กลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้ด้อยโอกาส คณะกรรมการขับเคลื่อนงานกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลพบุรี จึงจำเป็นต้องวางแผนการขับเคลื่อนงานสวัสดิการในจังหวัดลพบุรีภายใต้สถานการณ์โควิด โดยกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลในจังหวัดลพบุรีได้มีแนวทางในการช่วยเหลือสมาชิกที่อยู่ในชุมชนของตนเอง เพื่อบรรเทาความลำบากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโดยมีการสำรวจสมาชิกกองทุนและประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่างๆ รายงานสถานการณ์ในพื้นที่ให้คณะกรรมการขับเคลื่อนของจังหวัดลพบุรีได้ให้คำปรึกษาและประสานกับหน่วยงานต่างๆ ร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลได้จัดสรรงบประมาณเพื่อลงพื้นที่รณรงค์และป้องกันเชื้อไวรัสโควิด และในเบื้องต้นมีการพ่นยาฆ่าเชื้อมอบหน้ากากอนามัย ทั้งเป็นผ้าแบบเย็บเองและแบบมาตรฐาน อีกทั้งยังได้ผลิตเจลล้างมือแอลกอฮอล์สเปรย์ล้างมือแอลกอฮอล์เพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในตำบล และยังได้จัดสรรถุงยังชีพให้กับรายที่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน และผู้ขาดแคลนอาหารเครื่องอุปโภคบริโภค ตลอดระยะเวลาที่มีการระบาดของเชื้อไวรัส คณะกรรมการขับเคลื่อนกองทุนสวัสดิการจังหวัดลพบุรีดำเนินการการติดตามกองทุนสวัสดิการต่างๆ ให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาและยังดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่หาแนวทางป้องกันเชื้อไวรัสโควิดต่อไป จนกว่าเชื้อไวรัสนี้จะหมดไปจากประเทศไทยของเรา เพื่อให้คนในชุมชนได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติโดยเร็ว